สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอนจะพาตำถั่วใส่ข้าวโพดจ้า ก่อนอันดับแรกก็ไปเก็บบักพริกอยู่สวนกันเลยจ้า อยู่แปลงผัก พันธุ์นี้ดกดกพี่น้อง จักว่าชื่อพันธุ์หยังดอกจ้า เขาก็ดกให้ดีจ้า แล้วก็หน่วยแดงไวนำแหมจ้า กว่าพันธุ์อื่น ปีหน้าก็คงจะปลูกแต่พันธุ์นี้ล่ะจ้า ดกดกพี่น้อง สะออนคักจ้า หน่วยใดแดงๆ ก็จะเก็บไปแช่ฟรีซก่อนพี่น้อง เพราะว่าอากาศก็เริ่มเย็นแล้ว พื้นที่แอนนี่จะปลูกบ่ค่อยได้บักพริกแดง จักเป็นหยังเด้พี่น้อง ขนาดปูผ้าคลุมแล้วก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ แดงซ่า กลับบ้านแล้วก็เก็บบักเขือเทศต่อพี่น้อง เอาไปตำใส่อันถั่วจ้า ใส่ข้าวโพดหวานๆ ข้าวโพดหวานซื้อมาจากห้างพี่น้อง มะเขือเทศก็ยังพอได้เก็บอยู่จ้ะ หน่วยเน่าๆ นี่สิเด็ดเอาไปไว้แต่ให้กันทาสเข้าแปลงผักพี่น้อง หน่วยงามงามพี่น้อง เด็ดสดๆ แล้วมาอันกัดกินนี่ โอ้ย หวาน แต่ก่อนก็เป็นคนบ่มักกินเด้พี่น้อง แต่พอกินแล้วแซ่บแซ่บจ้า มะเขือเทศเนี่ย เตรียมเครื่องไว้แล้วพี่น้อง ก็ต้มข้าวโพดไว้แล้ว มีข้าวโพด มีบักหุ่ง มีบักถั่ว เริ่มตำกันเลยจ้า แอนกินเผ็ดจัดบ่ได้หลายปานใดก็ใส่แค่ 5 เม็ดพอพี่น้อง ตำยั่วๆๆ เอา เฮาแล้วแต่เฮามักเลยจ้า เผ็ดน้อยเผ็ดหลายเฮาก็ใส่ไปจ้าพี่น้อง แขนนี่บ่ค่อยจะได้นั่นปานใดพี่น้อง บ่ค่อยมีแฮงหลายปานใด เพราะว่าเฮ็ดงาน เมื่อยแขนล้าแขนแม่พี่น้อง ตำก็สิแหลก มือก็จับแต่กระทะกับอันตะหลิวพี่น้อง หมดแฮงแล้ว มาฮอดเฮือนก็หมดแฮงแล้วจ้ะ ตำยั่วๆ บักถั่วก็ตำก็สิแหลกคือกันพี่น้อง ใส่บักเขือเทศหลายๆ ยังแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ยั่วๆ ตำให้เอาน้ำอันบักเขือเทศออกนำจักหน่อยพี่น้อง จะได้นัวตื่มกันจ้ะ ผงชูรสแอนก็ใส่ไปแล้วก่อนตำอันลงกับบักพริกพี่น้อง ใส่ผงชูรสลงไปก่อนจ้ะ ตำกับบักพริกกับกระเทียมจ้ะ ใส่อันนี้ลงไปก่อน มันก็เริ่มปรุงพี่น้อง แล้วแต่มักล่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย เพิ่มความกลมกล่อม อันนี้น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องตกใจเด้อ แอนมักกินหวาน หวานเปรี้ยว หวานเปรี้ยวแล้วก็นัวๆ เค็มๆ พี่น้อง บางคนอาจสิตกใจ โอ้ แม่นผงชูรสบ่ บ่แม่น บ่แม่นพี่น้อง ผงชูรสใส่ไปแล้วช้อนชาหนึ่งจ้ะ ลงไปตั้งแต่แล้วก็ตามด้วยปลาแดกพี่น้อง ยี่ห้อใดแซ่บก็จัดเลยจ้ะ สองสามฝาก็ว่ากันไปจ้ะ ตามด้วยน้ำปลาจ้ะ ยั่วๆ ให้เข้ากันพี่น้อง เป็นตาแซ่บเลย ตำไปก็น้ำลายแตกไปพี่น้อง กินหยังก็บ่สู้กินตำบักหุ่งดอกพี่น้อง ได้ปลาแดกแล้ว โอ้ มีแฮงยาวๆ จ้ะ ชิมเบิ่งก่อนจ้ะบัดนี้ ได้แล้ว แต่รู้สึกว่าขาดเปรี้ยวจักหน่อย เดี๋ยวแอนสิใส่ทีหลัง เพราะว่าอยากให้มีส้มนำจักหน่อยจ้ะ เอาข้าวโพดลงไปพี่น้อง บัดนี้ ซื้อมาจากห้างจ้า สามฝักเกือบ 3 ยูโรจ้า ปีบ่ค่อยปลูกอันดอกจ้า อันข้าวโพดหวาน ปลูกแต่ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดหวานนี่หาซื้อตามห้างได้อยู่จ้า เพราะว่าพื้นที่บ่มีเวลาดูแลนำจ้า เสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ แต่แซ่บคักเบิ่งแหน่ มาแล้วก็น้ำลายแตก ตักใส่จานกันเลยพี่น้อง โอ้ สีสันน่ากินมากเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ เขียวเหลืองแดง ตัดกัน น้ำตำบักหุ่งก็นัวๆ บัดนี้จ้า ส้มๆ หวานๆ มักคัก น้ำลายแตกพี่น้อง กินนำกันนี่ แอนทอดแล้วลูกชิ้นปลา มื้อนี้สิกินนำลูกชิ้นปลาจ้าพี่น้อง มีสูตรเด้อจ้าเด้อ กดเข้ากดไปเบิ่งได้เด้อจ้า ลูกชิ้นปลาจ้า หรือจะเป็นปลาซอกปลาเส้นก็มีหมด ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อมีหมดจ้า กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแล้ว แล้วแล้วบัดนี้สิไปแซ่บ เว้าผิดเว้าถูกอยู่ ตบท้ายด้วยแตงไทยพี่น้อง ไปเก็บบักแตงไทยมาจ้า ก็ยังมีเก็บให้กินเรื่อยๆ อยู่จ้า อันช่วงนี้กะกลางคืน ถึงแม้กลางคืนอากาศจะเย็นแล้วกะ เขาก็ยังทนอากาศได้ดีพอสมควรจ้ะ ไปเก็บมาได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ก็มาผ่ากินนะ กินเผ็ดแล้วก็ต้องกินผลไม้ตาม แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดี